สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่อาร์ตนะครับในช่วงของ Vlog เรื่องรถรถนะฮะวันนี้คุณนับเงินกลับบ้านชั่วคราวนะครับหลังจากคราวก่อนเราขึ้นยานแม่ออกไปนะครับเพราะว่าเกียร์ว่าวเข้าเกียร์แล้วมันไม่เข้าเหยียบแล้วมันวุ่นวุ่นนะครับก็เลยจัดการส่งอู่ซึ่งอย่างที่บอกไปคราวก่อนครับครั้งนี้เรา เปลี่ยนอู่นะครับย้ายโซนไปทางฝั่งรามอินทราดูบ้างเพราะว่าการยกเกียร์เนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนานครั้นจะเอากลับไปทำที่ ที เอ็ม เอส นั้นช่วงนี้เอ่อ พี พี เอฟ ซี นะครับเอารถกลับไปทำค่อนข้างเยอะก็เกรงใจนะครับกลัวจะเกะกะหอยแล้วก็ถือโอกาสนะครับลองอู่ใหม่นะครับอู่ พี เอส นะครับบางคนเรียกว่า S สไลด์ อยู่ซอยมายาลาบนะครับซอยของเพิ่มพูนเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ติดต่อ พี เอส ขึ้นแผนที่เอาไว้ให้อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าคุณนับเงินนะครับคันนี้เนี่ยสรุปแล้วเนี่ยทำอะไรไปบ้างเริ่มจากในส่วนของเกียร์ที่มีอาการเกียร์ว่าวนะครับเข้าเกียร์ถอยไม่ได้แล้ววิ่งแล้วอยู่ๆบนทางด่วนวิ่งแล้วมันเหยียบแล้วรถไม่ไป พี เอส ก็เป็นสไตล์อู่ที่ทำจากน้อยไปมากนะครับไม่บุ่มบ่ามเริ่มจากการเสียบคอมพิวเตอร์แล้วเช็คระบบแจ้งว่าเกียร์สี่เกียร์ห้านั้นสลิปและพอเปิดตรวจเช็คน้ำมันเกียร์นะครับดำมากดำจัดๆก็เลยจัดการรื้อเกียร์ออกมาล้างทั้งระบบนะครับแล้วก็พบว่าเกียร์สี่กับเกียร์ห้านั้นภาคคลัตช์เนี่ย มีปัญหาก็เลยจัดการเปลี่ยนภาคคลัตช์เกียร์สี่กับเกียร์ห้าใหม่ เสร็จแล้วก็ไปใส่เปลี่ยนชุดซ่อมเกียร์ครับโอลง O-ring นะครับเรียกว่า overhaul เกียร์แหละแล้วก็ยกขึ้นไปเพียงแต่ว่าตัวภาคคลัตช์นั้นเราเปลี่ยนเฉพาะเกียร์สี่กับเกียร์ห้าเท่านั้นเนื่องจากรถคันนี้วิ่งแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับชิ้นอื่นๆ พี เอส บอกว่ายังใช้งานได้เป็นปกติส่วนหม้อ torque เนี่ยหลายๆคนทักว่าเฮ้ยยกมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ไม่ผ่าหม้อ torque ซ่อมไปทีเดียวเลยวะอีก หก เจ็ด แปดพันเอง ผมก็ถาม พี เอส ครับเฮ้ยพี่หม้อ torque พี่ผ่าทำเลยไหมเขาบอกเฮ้ยผมเช็คแล้วเช็คแรงลงแรงดันแล้วมันปกติไม่ต้องซ่อมหรอกเดี๋ยวมันพังแล้วค่อยว่ากันด้วยความที่ พี เอส เนี่ยเป็นคนที่คิดค่าแรงไม่ค่อยแพงนะครับผมก็เลยเอาละครับเอาอย่างที่ พี เอส ว่าเลยตามใจช่างเลยครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นผู้ใช้รถเราไม่ได้จบช่างเราไม่ใช่ช่างซ่อม อย่างเงี้ยทุกวัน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 ใช่ไหมไม่ใช่อวดฉลาดเก่งกว่าช่างเนาะ ก็หลังจากที่ทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าคลัตช์เปลี่ยนชุดซ่อมและประกอบเกียร์ขึ้นไปใหม่นะครับวิ่งทดสอบ ก็พบว่ามีอาการกระตุกนะครับก็เลยตรวจเช็คคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งปรากฏว่ามันมี fault ขึ้นมาอยู่ สองสาม จุดนะครับตัว speed sensor ไม่ได้บ้างอะไรบ้างแล้วก็แกมีปัญหาว่าระบบแจ้งว่าพอในช่วงสับเกียร์สัญญาณมันหาย แกก็เลยบอกว่าแบบเนี้ยแนะนำให้เปลี่ยนแผงวงจรเกียร์ใหม่ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดเฉพาะ speed sensor เสียนั้นหรือว่า fault บางจุด ที่เห็นขึ้นมาสองจุดเนี่ย มันมีชุดซ่อมหรือว่าเปลี่ยนเฉพาะ solenoid บางตัวได้หลัก หกเจ็ดพัน บาทนะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปใครที่เกียร์ว่าวเนี่ย แต่ของผมเนี่ย มันคงหนักคือแกบอกว่าสัญญาณมันเป็นขาดหายหายจะลองซ่อมก็ได้ หรือว่าจะจัดใหม่แล้วจบเลยเปลี่ยนแผงวงจรเกียร์ไปเลยไหม สองหมื่น กว่าบาท สไตล์พี่อาร์ตนะครับแน่นอนบอกพี่เอสแล้วก็พี่ครับเปลี่ยนแผงวงจรเกียร์ใหม่ไปเลยดีกว่าเอาเบิกใหม่มาใส่ก็ไปเบิกของเบนซ์แท้ ส่วนราคาก็ไม่แพงครับ สองหมื่น กว่าบาท ส่วนรายการอื่นๆนะเดี๋ยวผมจะทยอยขึ้นให้นะครับ ก็คอยอ่านกันไปฟังกันไปพร้อมๆกันแล้วกัน และพอเราเปลี่ยนแผงวงจรเกียร์ใหม่แล้วนั้น จะต้องออนไลน์ครับ จะเป็นชิ้นส่วนที่เราจะต้องเบิกแถมาแล้วก็ออนไลน์ เข้าระบบ Mercedes ให้มันรู้จักกันกับตัว วิน number ของรถเรานะครับ ก็ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นอะไรที่อู่ส่วนมากอ่ะไม่ค่อยมี เพราะว่ามันต้องซื้อ license เบนซ์แท้มาแล้วมันแพงมากๆ ดังนั้นอู่ก็ต้องไปจ้างคนมาออนไลน์ เกือบทุกๆอู่นะครับ ที เอ็ม เอส ที่ผมเข้าประจำแกก็บอกเหมือนกันว่า อ๋อ ถ้าเขาเปลี่ยนก็ต้องไปจ้างคนนะมาออนไลน์คือมาเสียบคอมจิ้มออนไลน์ให้เรา เพื่อนๆที่ไปทำอู่ไหนก็ตามแล้วเจอค่าออนไลน์อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งงงนะครับ เป็นทุกอู่ครับต้องออนไลน์ แล้วพอทำเกียร์เสร็จแล้วผมก็ฝาก พี เอส แล้วไหนก็ลองอู่ใหม่ พี เอส รันระบบให้ผมใหม่เลยดีกว่าเช็คใหม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม แกบอกว่าอาการรถอ่ะ ต้องบอกว่าผมขับอยู่ที่ผมมาสองวันเอาไปทำแอร์แล้วก็ผมก็ขับมาอีกเนี่ยอาการแม่งปกติมากเลยนะ แต่ตอนอยู่ พี เอส อ่ะเกิดอาการรถมันทรุดคาตาเว้ยฟูลงไปแกก็เช็คไปเช็คมาเนี่ยพบว่า ถังลมเก็บลมที่อยู่ทางตัวกันชนหน้าเนี่ยมันรั่ว S Class สองสองหนึ่งนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นปั๊มลมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นถังลม ถังลมเนี่ยรั่วก็จัดการเบิกใหม่ครับเพราะว่าซ่อมไม่ได้เบิกใหม่ซึ่งเบิกใหม่ราคา หกพัน กว่าบาทผมว่าเบิกใหม่ไปเลยอย่าไปซ่อมเลยเสียเวลา จุดต่อมาที่เจอเนี่ยก็คือว่า ตัวระบบคอมเนี่ยเพิ่งขึ้นสดๆร้อนๆเลยว่าตัวแฟลปท่อไอดีเปิดค้างโอ้โหใช่เลยครับพี่น้องครับ ช่วงเนี้ยช่วงปีนี้นะที่เราทำคลิปเนี่ยสองสองหนึ่งเนี่ยคงถึงอายุนะครับรถสิบสองปีสิบเอ็ดปีสิบอะไรอย่างเงี้ย อาการออกคือท่อ ไอ ดี พังซึ่งผมเคยบอกแล้วว่าถ้าขาสามเหลี่ยมหน้าท่อ ไอ ดี หักนั้นอะไรหลักพันครับแต่มีคนคอมเมนต์นะว่าหลักร้อยช่วยชี้เป้าด้วยครับว่าซื้อเปลี่ยนช่างที่ไหนค่าแรงเท่าไหร่แต่โดยรวมที่ผมถามมานั้นหลักพันบาทครับซึ่งถือว่ารับได้เช่นเดียวกันแต่ของผมเนี่ยเป็นกรณีแฟลปข้างในมันเปิดค้างพอเปิดค้างแปลว่าขาข้างในมันหักครับ ไม่มีอะไรครับก็ต้องเบิกท่อ ไอ ดี ไปใหม่ท่อ ไอ ดี นี่ก็เบิกไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทของติดรถยนต์นั้นเป็นเพียเบิร์กนะครับแต่ว่าตอนนี้เพียเบิร์กนั้นของหมด ก็เลยจัดการใช้ของ Truck Tech นะครับก็จัดการเบิกจากวัดโสมมาใส่พร้อมประเก็นท่อ ไอ ดี อีกสองชุดนะครับชุดละสองร้อยบาทของ Victor Rhines Germany เบ็ดเสร็จนะครับโดนไป เจ็ดแปดหมื่น บาทกับการยกเกียร์ที่หลายคนบอกหูยกเกียร์แม่ง จุกแน่นอน ผมว่า ก็ไม่จุกนะก็โอเคนะเพราะว่า กล่องสมองเกียร์ สองหมื่น กว่าชุดทรงชุดซ่อมผ้าโค้งผ้าคลัตช์น้ำมันเกียร์นี่แม่งแพง หมดเนี่ยเบ็ดเสร็จค่อนข้างสมบูรณ์นะครับใช้เวลาไปประมาณ สิบสอง สิบสาม วันที่คาอยู่ที่อู่ พี เอส นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะครับเราก็เกรงใจไม่กล้าเข้า จี เอ็ม เอส ก็เลยได้ลองของแล้วก็ ต้องบอกว่า พี เอส เป็นอู่ที่ทำแล้วค่อนข้างประทับใจนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยแกไม่ได้ฟันส่งเดชแล้วก็แกเนี่ยราคาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แก รู้เรื่องอย่างมากผมไปนั่งคุยกับแกเนี่ยเผอิญไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะผมรู้จักแกครั้งแรกนั่งคุยเนี่ยถามไปถามกลับชั่วชั่วคือแกเป๊ะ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 เลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจจะซ่อมบำรุงนะครับ พี เอส เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย บางคนจะรู้จักแกที่แบบอ๋อเอสไลด์มีรถสไลด์อุ้ยซ่อม บี เอ็ม นี่อะไรอย่างเงี้ยเบนซ์แกซ่อมเยอะมากนะจะบอกให้แกจริงๆเนี่ยเป็นช่างสูตรเบนซ์มาก่อนนะ พี เอส เขาบอกมานะเขาบอกมา ซึ่งอู่แกเนี่ยเป็นอู่ที่ไม่มีชื่อนะครับเป็นอู่ <laughs> ไม่ใช่อู่เล็กๆในซอยลับๆนะครับอู่แม่งใหญ่ๆในซอยลับๆผมเนี่ยไปครั้งแรกเนี่ยคุณโอมเต้นรถแนะนำไปเพราะว่าอู่นี้ต้องบอกว่าเต็นท์ทำเยอะมากนะครับเยอะจริงๆ แกบอกว่าอ๋อแกทำในบ้านพี่อาร์ตขับเข้าไปเลยแกก็ปักหมุดมาให้ ผมแม่งขับเข้าไปอ่ะ บอกว่าทำในบ้าน มโนภาพจินตนาการมาแล้วแต่พอขับไปตกใจเช็ด นี่แม่งไม่ใช่บ้านแล้วครับแม่งแม่งวังแล้วครับท่านขับเข้าไปเนี่ยรถจอดที่เห็นเนี่ยนับเร็วๆเนี่ยมีสามสิบกว่าคันไหม รถผมเนี่ยพอเปลี่ยนท่อไอดีเสร็จเปลี่ยนถังพักลมเสร็จแม่งแกรีบโทรมาไล่เอากลับเลยเฮ้ยรีบออกไปเลยรถไม่มีที่จอดเอาออกไปเลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วมาเอามาเอามาเอาไป คิดดูแล้วกันว่าอาการเป็นแบบนี้เลย กระนั้นก็ตามนะครับพอขับออกจาก พี เอส มาเนี่ยแม่งเรื่องราวมันจะไม่จบง่ายๆครับช่วงนี้เราซ่อมโชว์อย่างรุนแรงขับออกมายังไม่ถึงบ้านครับพัวไฟแอร์แบ็กโชว์ฮะ
Oh, hell no!
เอากลับไปให้ พี เอส เช็คใหม่ เอ้ากล่องแอร์แบ็กแม่งช็อตเว้ย พี เอส แกก็ช่วยไปธุระไปเช็คหากล่องมือสองให้ สุดท้ายนะครับ พี เอส หาไม่ได้กล่องเดี๋ยวแกบอกหาแม่งทั่วประเทศเลยหากล่องเบอร์ตรงไม่ได้ พอหากล่องเบอร์ตรงได้มีมีเบอร์ใกล้เคียงที่ตรงรุ่น สองสองหนึ่ง ก็เอาเบอร์เนี้ยไปให้ทาง ที เอ็ม Auto ตรงวัดสมเนี่ยช่วยเช็คให้ ว่าเฮ้ยพี่มีเบิกใหม่เท่าไหร่เพราะว่าผมดูหน้าตากล่องแล้วผมว่าแม่งเก่า เก่าของผมอ่ะเอางี้ดีกว่าหน้าตานะดูตามรูปนะครับ ทาง ที เอ็ม ก็เช็คให้บอกโอ้นี่มันเป็นเบอร์เก่าเลยเป็นเบอร์ก่อน แล้วก็มีการสั่ง replace ก็คือว่าทาง Mercedes-Benz เนี่ยมีการเปลี่ยนเบอร์มาเป็นกล่องรุ่นที่ผมใช้อยู่ แต่ปัจจุบันนั้นเปลี่ยนไปใช้อีกเบอร์หนึ่งแล้ว ตอนนี้เท่าที่รู้เนี่ยมีสามเบอร์ กล่องมือสองที่ได้มาเป็นเบอร์แรกเลย ตัดสินใจนะครับไม่เอาเพราะแกบอกว่าหมื่นกว่าบาท ต้องมีค่าออนไลน์ค่านู่นค่านี่โหแม่งเหยียบสองหมื่นเบิกใหม่ไปเลยไหมเบิกใหม่สองหมื่นกว่าบาทก็เออเบิกใหม่ก็ได้เว้ยก็สั่งเบิกใหม่นะครับ พี เอส ก็จัดการให้แล้วกันเพราะว่าอย่างไหนก็อยู่ในมือกันแล้วนะครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่าบางอู่ถ้าเกิดเขาชวนให้เราเอาอะไรก็ไปเอง เราก็เอาก็ไปเอง บางอู่ บางจังหวะไม่ใช่อู่เดียวกันอย่าง พี เอส อย่างเงี้ยบางชิ้นแกก็เออเดี๋ยวแกเบิกให้นะ แล้วก็ โอเค ให้แกเบิกให้ พยายามเป็นลูกค้าที่ดีนะครับ ทุกๆคนแนะนำนะครับที่เป็น เอฟ ซี ผมไปเข้าอู่ไหนเนี่ย พยายามหนึ่งอย่ารู้มากกว่าช่าง พยายามสองอย่า อย่าไปเคี่ยวมากนะครับ โดยเฉพาะอู่ที่ผมพาไป เพราะว่าดูแล้วเนี่ยอู่ไม่ได้โหด อู่ไม่ได้ฟัน ดังนั้นจุดไหนที่ช่างมีก็ให้เขาช่างเขากำไรไปบ้าง คนค้าขาย จุดไหนที่ช่างเขาเอ่ยปากมาเฮ้ยคุณเบิกมาก็ได้นะ ผมไม่ว่ากันอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็เบิกไป แต่สรุปของผมเนี่ยสุดท้ายเนี่ย เออเอาล่าให้มันสั้นลงแล้วกัน เดี๋ยวจะเป็นน้ำลายทุ่งๆนะ ไอของชุดเนี้ยเบิกศูนย์เป็นประเทศไทยนะครับ เอาเข้าศูนย์ดีกว่า ขับไปศูนย์เลยเดี๋ยวแกโทรให้ แกก็โทรประสานงานให้ ก็ไปเข้าที่เบนราชครู เข้าไปก็ไปจัดการเปลี่ยนกองออนไลน์นะครับ แล้วก็ทางเปิดจงเปิดจ็อกก็มีคิดค่าแรงตามศูนย์บริการของของเบนซ์ไป เพราะว่าแกบอกว่าไอ้อิเล็กทรอนิกส์พวกเนี้ย คือเราเบิกแท้ห้างไทยแล้วเนี่ย อย่าเสี่ยงเอง เข้าไปทำที่ศูนย์ครับ มันมี warranty ศูนย์คุมอยู่ คือถ้าเบิกมาข้างนอก แล้วมาใส่แล้วแม่งเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ยเคลียร์กันไม่จบ นอกจากนี้จากเจ้าของเก่าเนี่ยเขามีอาการคือไฟรูปถุงลมมันโชว์ เจ้าของเก่าเขาบอกว่าเขาแก้ไม่หายเขาแก้มาหลายรอบแล้วในบิลผมเห็นอยู่เลยนะ บิลมี calibrate โช้คอัพเนี่ยประมาณ สามสี่ รอบอะ โดนรอบพันห้าพันห้าพันห้าอ้วกเหมือนกันนะ เออพีเอสก็บอกเดี๋ยวผมแก้ให้แล้วกัน ถึงตรงนี้พักกันไว้ก่อนนะมาต่อยกสองยกแรกนั้นเราจัดกันไปนะครับเบาๆ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ยกสองมาดูซิว่ามันจะจบกล่อง Airbag ที่เท่าไหร่นะครับ ค่าบริการของศูนย์ Mercedes-Benz เป็นเท่าไหร่ และนะฮะไอตัวถุงลมจะจบไหม เพราะว่า เปลี่ยนถังลมไปแล้วเนี่ย ตอนขับมันยังขึ้นอยู่เว้ยว่าตัวถุงลมมันยัง malfunction เล็กๆ แล้วมันเกิดอาการ ขับแล้วกระด้างโช้คแข็งเลยแหละ เซ็นเซอร์หรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรครับ อย่ามโนพบกันใหม่ที่ยกสองนะครับ ที่บอกเลยว่าโปรเจกต์รถ S Class ราคา หนึ่งล้านบาทนั้น ยังไม่ทะลุงบนะครับ และเรายังต้องไปเก็บสีเก็บภายในอีกเล็กน้อยด้วย แต่ผมเชื่อว่าคันนี้ยังอยู่ในราคา หนึ่งล้านบาท เจอกันใหม่ยกสองวันนี้ไปละเฮ้ยเดี๋ยวเจอกันใหม่ยกสองนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะพลาดยกสองกัน อ้าว พูดเร็วว่ะ ไปละ สวัสดี บาย